หลังจากที่ไทยลีกเปิดมาได้แค่นัดแรก เราก็ได้เห็นจังหวะปัญหาที่น่าคาใจมากมาย ทั้งจังหวะการทำฟาวล์หรือจังหวะแฮนด์บอลที่กำลังเป็นปัญหา แต่เอาเป็นว่าฟุตบอลมันก็ย่อมมีผิดพลาดกันได้ แล้วเราก็ควรจะ move on กันต่อไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่วงการฟุตบอลได้นำเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาและจังหวะต่างๆ นั่นก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า วี เอ อาร์ แต่หลายคนพอคิดว่ามี วี เอ อาร์ แล้วเนี่ยคงจะช่วยลดข้อครหาหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมได้ใช่ไหมล่ะครับ แต่บางครั้งไอ้เจ้า วี เอ อาร์ นี่แหละที่กลายเป็นปัญหาซะเอง บางทีดูแล้วกลับทำให้เรารู้สึกเคลียร์บ้างไม่เคลียร์บ้าง งั้นเราลองมาดูกันหน่อย สมมุติว่าหากย้อนเวลากลับไป และมีการใช้ วี เอ อาร์ มาตั้งนานแล้วเนี่ย โลกฟุตบอลจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง กับรายการถ้าแมตช์นี้มี วี เอ อาร์ เราพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปในศึกไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสี่ ที่ในขณะนั้นสถานการณ์ลุ้นแชมป์กำลังเข้มข้นกับการเบียดบี้กันของชลบุรี เอฟ ซี และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่ในตอนนั้นเป็นเกมที่ สามสิบเจ็ด ชลบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับที่หนึ่งของตาราง ห่างจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับสองอยู่หนึ่งคะแนน ต้องบุกมาเยือนชัยนาทฮอร์นบิลที่กำลังหนีตกชั้นอยู่ โดยชลบุรีเองก็ต้องการที่จะชนะเพื่อที่จะทำแต้มหนีห่างซึ่งหากชลบุรีทำได้ นี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ฉลามชลสามารถมาเป็นแชมป์ได้เลย ซึ่งในเกมนี้ดำเนินมาอย่างปกติเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แต่ช็อตปัญหามันอยู่ในช่วงระหว่างทดเวลาบาดเจ็บ กับจังหวะประตูขึ้นนำของชลบุรี เรามาดูกันครับ
รีก็ลุยแหลก
คือ คือทุกอย่างเนี่ยมันเปิดให้ชลบุรีหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ ช่วงทดเวลานี่ทดกันไปเนี่ยเราเห็นนี่ก็สิบนาทีแล้ว
และจังหวะนี้
จังหวะนี้ต้
โอ้โ
โอ้
องพูด
ห
โหย
ต้องพูดเลยว่า อีกหนึ่งอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะทำให้ชลบุรีพลาดการเป็นแชมป์
ครับ
นั่นหมายถึงว่าลูกโหม่งของดอสซันโตสไม่ล้ำหน้านะฮะ
นี่คือโหม่งเข้าไปแล้วแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกล้ำหน้าเดี๋ยวรอดูภาพช้านะครับ
ครับ
เราก็เห็นใจแหละว่าช่วงวินาทีมีตัวคนหนึ่งเนี่ย
อ่าถลำไปก่อน
คนหนึ่งของของชลบุรีนะครับเป็นพิภพนะฮะ
ถลำไปก่อนใช่
ใช่แต่พิภพไม่ได้เล่น
ครับ
ใช่โอ้โหเป็นการตัดสินใจสำคัญครับผู้ช่วยผู้ตัดสินสุชาติ
แต่ดอสซันโตสนี่ไม่ล้ำนะฮะ
อ่า
ไม่นำ
พอไม่ได้ลูกนั้นนี่จบเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งชัยนาทแบ่งแต้มชลบุรีได้ซึ่งหมายความว่า จ่าฝูงตอนนี้กลายเป็นบุรีรัมย์ที่แซงขึ้นไปแล้วครับ
เปลี่ยนมือใช่
น่าเสียดายที่ถ้าหากแมตช์นั้นมี วี เอ อาร์ ชลบุรีก็อาจจะได้แชมป์ในปีนั้นไป แต่เอาเป็นว่า move on กันเถอะ จุดประสงค์ของเราเนี่ยแค่อยากให้เพื่อนๆ รู้ว่าฟุตบอลน่ะมันก็แบบนี้แหละ มีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย แต่มันก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของโลกฟุตบอล เพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอแมตช์ไหนที่คิดว่าน่าจะมี วี เอ อาร์ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์กดแช่ง เอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราดูบอลด้วยกูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ